วิ่งมา ไป โอเค ก็ด้านหน้ามีโต๊ะอยู่หนึ่งตัวผมจะล็อกหลบมาตรงนี้แล้วกัน มาโต๊ะตัวนี้แหละ สมรภูมิ กูวิ่งแล้ววิ่ง วิ่ง อย่าเพิ่งเสียงกระตุก วิ่งแล้วฮะวิ่งแล้วฮะ อ๋อเจ็บก้นเจ็บก้นโอ้ยเสียตูดอ๋อ ทำไมแกต้องทำอย่างนี้กับฉันด้วยกูไม่รู้กูไม่อยากเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายดีๆอยู่แล้วไม่ชอบเหรอ ถ้าผมวิ่งผิดทางแล้วก็พอผมวิ่งผิดทางอย่างนี้มันก็จะ ฟักมากครับก็เป็นสตรีกการตายที่ดีนะตาย3ตัวติดต่อกันนะฮะ เล่นเกมพวกฮอน LL นี่ก็เรียกว่าแจกครับ ATM ชัดๆโอเค เอาใหม่ เรา เริ่มจะเสียวตูดขึ้นมาแล้วนะ ก็วิ่งหนีได้โอเคเท่าที่ดู ผมวิ่งหนีมันได้แน่ๆมีเส้นทางเลยขอแค่อย่าเดินผิดทางก็พอว่าเราไม่มีแรงที่จะวิ่งแล้ว เราเจ็บก้นมาก มาโต๊ะตัวนี้แหละสมรภูมิของเราฮะอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนกันนะเล่นไก่หานี้ มาเลย อยากไปทางไหนล่ะ ทางนั้นเหรอ ทางนี้เหรอ ทางนี้ใช่ไหมกูไปแล้วทางนั้นเลยนะ เป็นการจุกที่ดีนะครับในอิสนายจุก ไปแล้ววิ่ง จุกนี่แปลว่าอะไรครับแปล ว่าหลอกครับแปลว่าหลบแปลว่ามีสเต็ปในการเดิน โอ้เหนื่อยวะ เล่นเกมนี้แล้วเพลีย ทางนี้นะ โอเคปิดประตูช่วยถ่วงเวลานิดหน่อยครับ ก็ ดีฮะ โอเคดีฮะ เป็นไปด้วยดี ผมยังวิ่งอยู่ อ่ะ ออกหน้าต่างเลยได้ไหม กำ คือมันให้เราออกหรือมันไม่ให้เราออก เฮ้ย ต้องหนีใหม่ใช่ไหมเนี่ย วอด ไม่ให้เราออกเลยครับมันให้เราหลบเข้าไปในมุมโอเคเอาใหม่ก็ได้รู้ทางแล้วเว้ย มาดิ มาเลยทักษะการหลบเราดีอยู่แล้ว เกมนี้จะใกล้จะจบแล้วล่ะ มา วิ่งมาซ้ายขวามึงเลือกเอาถ้าไปซ้ายผมไปถ้าไปขวากูไป ไปขวาไปขวากูวิ่งแล้ว เย้ ไม่ โอเคยังอยู่สติยังอยู่ยังไม่หลุดนะเราต้องไปแล้วไปแล้วอย่างนี้ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่ไหวนะฮะ ผมจำทางได้อยู่ผมจำทางได้อยู่แต่ผมจะไม่หันหลังหันหลังไม่ได้ครับเกมคือถ้าเกิดคอมไม่แหลกก็อาจจะหันหลังไปให้ดูแต่อันนี้มันแหลกมากไม่หันหลังแน่ๆ ปิดด้วย มาทางนี้ฮะจำได้ ปิดด้วย เอาเลย ตามคุณทันเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยพี่ ผมมั่นใจว่า ผมคงจะ ทำได้ดีอยู่ เฮ้ย ให้ไปทางไหนวะไม่ใช่ทางนี้เหรอ ฟัก ใจเต้น มันแน่นอกไม่ใช่ละเมื่อกี้ไม่ใช่ทางนั้น ผมจะทำไมก้มหลบสักที เหนื่อยไหม เหนื่อย หนีไปคนเดียวหนีเรื่อยๆนี่มันก็เหนื่อยไง ยังไงมันก็ต้องเจอผมอะผมว่าผมยืนให้มันเห็นดีกว่า มาทางซ้ายนะ โอเค มันไปผิดทางแล้วเราก็จะไปทางของเราอะถ้าเมื่อกี้ไปผิดทางแล้วก็ เรายังมีเวลาอยู่เพราะเราปิดประตูไว้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะลองใหม่นะฮะไปทางขวาดูบ้าง มันวิ่งได้วิ่งตามไม่ทันเลยวะ โคตรเจ็บขาวิ่งหนียังได้เลยอีฐานเอ้ย โอเคทางนี้นะ ปิดทันนะ ก็ทางนี้ฮะ ทางนี้ใช่ไหม ทางไหนวะ อ๋อ เมื่อกี้ผมตอนแรกผมโดดไกลไปฮะอันนี้ผมโดดใกล้ๆผมก็เลยรอด แต่ว่าตอนนี้โคตรเจ็บขาแม่งเอ้ย เหมือนกับว่าถ้าเกิดผมโดนอะไรสักอย่างนี่ผมคง ไม่เหลือชีวิตให้ไปโดนอีอ้วนกับอีผีแล้วแหละอีหมอด้วย ไม่ใช่หมอดิไอคนกินคนนะ คือ ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้แบบชีวิตนี้แม่งไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะวันนี้เลย ขอให้กูออกเถอะ ทางออก ทางออกครับ จะได้ออกแล้ว จะได้ออกแล้วต้องการกุญแจ กุญแจ โอเค ทุกอย่างเป็นไปได้ดีครับตอนนี้เป็นไปด้วยดี ประตูนี้น่าจะเปิดได้ป่าวะ โอเคผมยังไม่มาทางนี้แล้วกัน วิ่งไปดูอีกทางนึงก่อน ดูเงาดิครับเอาเงาหาย ปิดได้ไหมรู้สึกไม่ค่อยจะดีฮะ ไม่มีอะไรเนาะ มีลิฟต์ที่ตกไปแล้วฮะก็ โอเคจะได้ออกแล้วจะได้ออกแล้วจะได้ออกแล้วใจเย็นไว้เนกุชิ นายทำได้ จะจบแล้วเว้ย โอเค ผมต้องไปทางนี้แล้วล่ะ มันมืดมากฮะ หลบในตู้เย็นได้ปะวะ คงไม่ทำร้ายเราหรอกมั้ง ขึ้นก่อนเลย โอเคฮะ ห้องนี้แม่งใช้ได้เลยกูดูก่อนเลยนะครับ บอดี้ถูกแขวนนะฮะในห้องซักผ้า เหมือนกับกระต่าย ถูกถอนหนัง อ๋อมันบอกว่าไอ้เมื่อกี้มันทำสร้างผู้หญิงมาเพื่อรับความเจ็บปวดไม่ได้สร้างมาเพื่อรับลูกของมัน แต่ตอนนี้ผมโคตรเหนื่อยเลย โอ้ฟ้าร้อง คืออะไรวะ มันทำอะไรวะเนี่ย แต่ว่าขากลับผมจะกลับยังไงวะ กลับทางเดิมแล้วขากลับผมต้องวิ่งมาทางนี้สินะ หลบก่อนกูหลบก่อนกูหลบก่อน ตอนฉันเป็นเด็กครับมันมีคนบอกว่าฉันแต่งงานแล้วฉันจะมีความสุขนะ แต่ฉันหาผู้หญิงไม่ได้เลยสักคน อ๋อมันไม่มีแฟนนั่นเองนะ ไม่มีแฟนแล้วทำไมต้องมาลงที่ครัว ฉันต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าฉันจะเจอคนที่ใช่จริงๆนั่นเอง ตอนนี้เป็นในเรื่องของอี หาเมียอยู่ฮะ แต่ว่าแม่งโคตรเจ็บปวดอะตอนนี้คนเล่นอะโคตรเหนื่อยอะแบบล้า มันเป็นบ้าอะไรของมันวะ มีแบตเตอรี่ครับผมพร้อมจะโอเคแล้วถ้ามีแบตเตอรี่ ขอให้แค่ save เขานะครับ จำทางได้อยู่เหรอโอเค คือมันยังไม่ไปจากชีวิตกูอีกเหรอ โอเคฮะ ต้องเข้าไปนี้ฮะเป็นทางเดียวของเราแล้วล่ะ ขากลับจะได้กลับยังไงวะเนี่ย จิ้งจกเดี๋ยวเพิ่งมา กลัว เฮ้ย คงเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม อย่าเลย คือแค่นี้กูก็กลัวมากแล้ว อย่าใส่เพลงอีกเลยครับ นี่ผมก็กลัวคุณจะแย่แล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่า
Why would you do this to me?
อย่าทำอย่างนี้กับผมเลยครับ แม่ คือปัญหาไม่ใช่อันเนี้ยกุญแจก็ยังไม่ได้เลย ปะวิ่งเล่นกับมันดีกว่าครับ โอเค เราจะร้อยมันมาทางนี้ฮะ เฮ้ย คนเล่นมีเงียบเลยอะแบบไปไม่ถูกจริงๆอะ หลบก่อนได้ไหม คิดก่อนทางเป็นไง ทางมันเป็นยังไงออกคิดภาพก่อน ตอนแรกพอเราเข้ามาในห้องนี้นะฮะมันก็จะวิ่งตามมาด้านหลัง ออกไปทางขวาได้ โอเค ไปตามนั้นฮะ แบตก้อนนี้แหละครับ เป็นตัวตัดสินชะตา ผมจะวิ่งฮะ คือแม่งทำไมต้องยืนรอตรงนั้นด้วยวะกูจะไปยังไงเนี่ย
All of you whores! You little swinish eyes!
อย่าเลย อย่าให้เราต้องร้องอะเลยฮะ
I'll rip the wound from your rotten guts!
เฮ้ยเห็นกูได้ไง งั้นผมไม่ต้องวิ่งแล้วล่ะครับ ทางนี้ แล้วก็ ทางนี้ฮะแล้วก็ทางนู้น ไม่หันหลัง ขึ้นเร็วเร็วเร็วอู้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  โง่ไง ไอ้อ้วนไม่ใช่อ้วนนี่ว่ะ